นางเอกหน้าหวานแอฟทักษอรรับรู้คนดราม่าหลังมีภาพเที่ยวญี่ปุ่นกับนักการเมืองชื่อดังทิมพิธาแจงบังเอิญไปเที่ยวญี่ปุ่นช่วงเดียวกันเลยพาน้องปีใหม่ลูกสาวของตนและน้องพี่พิมพ์ลูกสาวของอีกฝ่ายไปเล่นสโนว์บอร์ดด้วยกันชมทีมช่วยดูแลดีลูกๆก็แฮปปี้เพราะบ้านนั้นเขาเล่นกันเป็นอยู่แล้วแต่ปีใหม่เล่นครั้งแรกในชีวิตเผยทริปนี้เกิดขึ้นจากการลูกสาวเอ่ยปากขอทั้งที่ปกติไม่เคยขอของขวัญวันเกิดเลยทริปนี้จึงเกิดขึ้นปุ๊บปั๊บตนมีเวลาว่างแค่4วันเลยตัดสินใจพาลูกไปเป็นทริปฉลอง1วันสำคัญทั้งวันเกิดลูกสาวและวันปะ นี้ใหม่ ส่วนดราม่าที่เกิดขึ้นแอฟยอมรับว่าไม่สบายใจที่คนเกิดการขัดแย้งกันส่วนตัวอยากให้ทุกฝ่ายสบายใจไม่ได้มีเจตนาไม่ดีอยากใช้ชีวิตแบบสบายใจมองว่าหากตนไม่ลงคลิปไม่ลงภาพไปกันแบบหลบๆซ่อนๆคองอจะเป็นการไม่ให้เกียรติแฟนมากกว่าทุกอย่างขอให้เชื่อใจซึ่งนนกุลก็รับรู้และเข้ามาคอมเมนต์อยากให้รับรู้ว่าทุกคนแฮปปี้มันไม่ได้มีอะไรถ้าเจอแล้วข้องใจอยากคุยอยากถามก็ถามมาได้เลย ส่วนทริปเกาหลีนนกุลป่วยคาดเกิดจากอากาศเย็นอุณหภูมิติดลบเลยทำให้หวานใจป่วยปกติถ้าอยู่ไทยแอฟก็คงส่งยาไปดูแลแต่ตอนนี้อยู่ไกลกันก็คงส่งยาใจไปก่อนส่งกำลังใจให้กันตลอดอยู่แล้วนายเอนเตอร์เทน